โอ้ย โอ้ย เบิดจังวันนี้ เฮ้ย กินข้าวเดี๋ยวก่อนวะ เฮ้ย อ้าย ครับ หวัดดีครับพี่น้องเอฟซีครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหลาวว่าพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงนั่งกินกลางทางครับ กลางลานเลยพี่น้อง บรรยากาศดีครับ แต่ว่าฝนนู่ทำท่ามาแล้วหลาวครับ เบิดครึมๆ ก็แล้วครับพี่น้อง เพื่อการไม่เสียเวลาพี่น้องเออ เข้ามาแลกับข้าวของพี่หลวงจงครับพี่น้องวันนี้ <laughs> วันนี้พี่หลวงจง แกงเทปลากดพี่น้องเออ แกงเทแบบแห้งๆ กันครับ ถึงกับใส่ปลาช่อนกันครับพี่น้อง แล้วก็นี่พี่หลวงจงต้มเทลูกหนุนครับพี่น้อง ลูกหนุนอ่อนนั่นครับ แลตา แล้วก็น้ำชุบพี่น้องเออ น้ำชุบลูกม่วงเบาครับ แลพี่น้อง อ้าย พี่น้องเอ้ย นาดจุ่มน้ำชุบพอดีครับ แล้วก็ปลาเค็มพี่น้อง ปลาเค็มตัวเต้าๆ ครับ ปลาเค็มพี่หลวงทำเองครับ แดดออกพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาแลผักหนอกของพี่หลวงครับพี่น้องวันนี้ มีผักกาดฉุนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยอดมุ้ยครับ แล้วก็ลูกเขือครับ ลูกพร้าดองพี่น้อง แล้วก็ยอดถั่วเบาครับพี่น้อง แล้วก็นี่ผักกะแยงครับพี่น้อง ผักหนอกก็ลุยหมดพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องพูดไรมาก เดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนหวาครับ เอาปลากดเลยพี่น้อง ราดไปเลยพี่น้อง ยวบ ยวบ พี่น้อง แลพี่น้อง ลูกหนุนอ่อนพี่น้องเอ้ย ยอดหมุยพี่น้อง หมุยป่าพี่น้อง มันจะออกรสชาติขมๆ ครับ ผักกะแยงครับพี่น้อง หอม หอม ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามพี่หลวงจงทีนะครับ พี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ดอกข่าพี่น้อง ซดน้ำต้มตีดพี่น้อง นัวๆ พี่น้อง ลูกปลาครับ ลูกปลาพี่น้อง โยมเหมือนลูกยางนะครับ แต่ว่าลูกมันเรียวหวา มันเหมือนถั่วประมาณนั้นนะครับ มันคล้ายๆ ถั่วลิสงนะครับ หน่อข้าวก็ได้พี่น้อง กินเปล่าก็ได้ครับ ผักกะแยงลาวครับพี่น้อง กรอบเลยพี่น้อง